สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นสร้างตัว สรุปการประชุมวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Fed มีมติคงอัตราดอกเบี้ย Federal Funds Rate ไว้ที่ระดับ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นครั้งที่ ห้า ติดต่อกัน ประธาน Fed นาย Jerome Powell ยังคงยืนยันว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนกันยายน โดยจะพิจารณาจากข้อมูลเศรษฐกิจที่เข้ามา ซึ่งการที่ Fed ยังไม่ส่งสัญญาณ dovish ผ่อนคลายนโยบายทำให้ตลาดบางส่วนผิดหวังเล็กน้อย และกดดันดัชนีหลักอย่างดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แม้ตลาดจะคาดการณ์ไว้แล้ว แต่การที่ Fed ยังคงท่าทีระมัดระวังเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อทำให้ตลาดไม่เห็นแรงส่งที่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม ดัชนี NASDAQ ซึ่งมีสัดส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีสูง กลับปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แสดงให้เห็นว่านักลงทุนยังคงมีความเชื่อมั่นในกลุ่มหุ้นเติบโต ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ ข้อมูลที่ออกมาก่อนหน้านี้ แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาขยายตัว สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ สอง หลังจากหดตัวในไตรมาสแรก ซึ่งเป็นการเติบโตที่สูงกว่าคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ทำให้มุมมองต่อเศรษฐกิจโดยรวมยังคงแข็งแกร่ง ประเด็นภาษีการค้า ทำเนียบขาวแถลงระงับการใช้ข้อยกเว้นภาษี De minimis สำหรับสินค้าพาณิชย์มูลค่าต่ำที่ส่งเข้าสหรัฐ โดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า ซึ่งจะมีผลในวันที่ ยี่สิบเก้า สค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่อง Liberation Day Tariffs ที่ใกล้จะถึงเส้นตายสำหรับประเทศที่ยังไม่ได้ข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีเหล่านี้ สร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดการค้าโลก และอาจส่งผลกระทบต่อบริษัทที่พึ่งพาการนำเข้าส่งออก หุ้นรายตัวและกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มวัสดุ Materials และอสังหาริมทรัพย์ Real Estate เป็นกลุ่มที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยลดลง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์และ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ กลุ่มสาธารณูปโภค Utilities และเทคโนโลยี Technology ปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์และ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง Apple Tesla Amazon และ Meta ปรับตัวลดลงเล็กน้อย ในขณะที่หุ้นผู้ผลิตชิปอย่าง Nvidia และ Broadcom ปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์สรุป ตลาดหุ้นสหรัฐในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน โดยได้รับอิทธิพลจากท่าทีของ Fed ที่ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ย และยังไม่ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยชัดเจน รวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และประเด็นเรื่องภาษีการค้าที่สร้างความผันผวน โดยรวมแล้ว ตลาดอยู่ในภาวะรอดู ข้อมูลเพิ่มเติม และทิศทางนโยบายที่ชัดเจนขึ้นในอนาคต อย่าลืมติดตามช่องวัยรุ่นสร้างตัว แล้วเราจะโตไปด้วยกัน